ดูเด็กๆเล่นน้ำกันแล้ว ดุสิตาลัย โอ้เด็กๆเล่นน้ำกันเหรอครับ เด็กๆลงมาเล่นน้ำกัน เนี่ยไปดูกันเด็กๆ เด็กๆทั้งแปด มันก็มาเล่นน้ำกันนะทุกคน มาแช่น้ำกัน เปียกหมดแล้วลูก อย่ามาสะบัดสะบิ้งแถวนี้นะฮะเดี๋ยวเปียก อืม ก็ชอบเล่นน้ำก็เป็นหมาน้ำนะทุกคน Water Dog อืม คนไหนดอลลาร์คนไหนเยนคนไหนถุงตังคนไหนมีตังคนไหน นี่สิมีสุข อือฮึ เยนคนนี้ชื่อเยน ไปไหนอะลูก มาสะบัดอีกแล้วเห็นไหม <laughs> มาสะบัดตรงนี้อีกแล้วนี่ มาสะบัดให้เล่น ร้อนเหรอลูก วันนี้ไปสวนทุเรียนแม่บานเย็นมา เก่งมากลูก มาเล่นน้ำกันทุกเช้าเย็นนะ นี่คือดุสิตาลัยค่ะทุกคน ปั่นจักรยานไปได้ใครจะประหยัดพลังงาน ลดภาวะโลกร้อน มีจักรยานค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่เลิศเลอนี่ดอลลาร์ดอลลาร์ว่าไงลูก นะฮะ คนนี้ชื่ออะไรลูกต้อง นี่ชื่ออะไรลูกป้ายหนูหลุดอ่ะ ป้ายหนูหลุดอ่ะเรียกชื่อหนูไม่ถูกหนูชื่อเศรษฐีแล้วกันนะ หนูชื่อเศรษฐี อ่า มีปลาหางนกยูงลูกปลาเล็กๆด้วยนะลูก ข้างล่าง มีความสุขนะฮะมีความเป็นส่วนตัวนี่คือ รีสอร์ทที่ดีที่สุดในเขาใหญ่นะต้องบอกว่าในเขาใหญ่แห่งหนึ่งแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแหม ใครใครบอกอะไรประมาณเนี้ย นะฮะความเป็นส่วนตัวความอบอุ่นเนี่ยฮะความเป็นมิตรดูที่เล่นกันนู่นน่ะ ว่าไงลูกฮะ ไปชาบูมาวันนี้วันดอลลาร์ ปั่นจักรยานไปชาบูชาบูนางในปากช่องมาไปดูสวนทุเรียน อืม นะฮะ เขาไปเล่นกันตรงนู้นเราตามไปดูมันนู้นเขาดึงขากันดูสิ เขาไปดึงขากันมีบางตัวเขาเอาปากดึงขา พวกตัวเอง เล่นแกล้งกัน มีความสุข มีบุญนะพวกเธอเนี่ยเกิด นะฮะ เล่นกัน เพราะว่าที่ชาบูชาบูนางในเขามีหมาด้วยไง พาหมาไปได้ฮะให้หมาอยู่แบบพวก ขังเอาไว้แล้วก็เล่นกันเองอย่างเงี้ยฮะ ว่าไงลูก หืม ว่าไงลูกว่าไงครับถุงทอง ถุงทองนี่ขี้อ้อน ถุงทองว่าไงลูกหืม ว่าไงลูกเศรษฐี หืม ดูเล่นกันใหญ่เกือกกิ้งกันมีความสุข โกลเด้นรีทรีเวอร์ อย่ากัดเนี่ยเขาชอบงับแต่เขางับเบาๆไงลูก ตรงนี้จะมีวัดลูกเคยไปวัดไหม วัดวชิราลงกรณ์ โรงเรียนมัธยมวชิราจะลงไปอีกแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูนะ ชอบเล่นน้ำไหนใครบอกว่าหมากลัวน้ำอ่ะ เขาก็ไม่ได้กลัวน้ำนะ แต่พิษสุนัขบ้านั้นโรคกลัวน้ำ หนูเขาเล่นกันทุกคนดูสิ มีความสุข อืม อืมว่าไงลูก ว่าไงครับว่าไงครับ เฮงเฮง คนนี้ชื่อเฮงเฮง อืม อืม อันนี้หมาภูเขาฮะ อันนี้หมาปีน ไม่ชอบปีนนะ อันนี้ เฮงเฮงคนนี้ชื่ออะไรลูก หืม ดอลล่าไง หน้าตาเหมือนกันหมดเลยพวกเธอเนี่ยใครจะไปจำได้ถ้าไม่ใส่ชื่อห้อยคอเนี่ยหืใช่ไหมเศรษฐี ว่าไงถุงทองมีตังมีสุข เย็นอยู่ไหนคนไหนเย็น ปอน ปอน หืม ดม ไปลูกเดี๋ยวเมมเต็ม โทรศัพท์มันนี่มาแล้วลูกไปไหนมาคนนี้ ตัวใหญ่เลยคนนี้ตัวใหญ่เลยลูก วันนี้มา มีสุขมีสุขตัวใหญ่นี่มีสุข มีสุขไปไหนมาลูก แปดพี่น้อง มีสุขอ้วนกว่าเพื่อนเลยอ่ะ เนี่ยมีสุขอ้วนกว่าเพื่อนเลย นะฮะ ดอลลาร์ อืม ปอน อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเมมเยอะ ทุกคน นี่คือสระปลา นี่ฮะ มีปลาอยู่ข้างล่างเห็นไหม ลงไปทำไมเปียก หืม มีสุขลงไปทำไม ดูซิจะลงอีกไหม มา อ่ะ อ่ะ มีสุขอยู่ดีๆไม่ชอบ อ่า เปียกกับเขาด้วย มีสุข ทุกคนต้องเปียกเท่าเทียมกันฮะ นะฮะ ดูอะไรลูก ขึ้นมายังลูก เดี๋ยวไปแล้ว ไปลบเมมไปส่งไปโพสต์คลิปโพสต์งานก่อนลูก เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ลูก อืม อ่ะ ลงมาอีกตัวหนึ่ง มีความสุข